คนที่ไม่เปลี่ยนตัวเองกำลังจะสูญพันธุ์ไป อยากจะบอกทุกคนจากใจมันไม่อยากจะให้มันผ่านไปอีก ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี สิบ ปี ไม่ได้แล้ว จับเงิน หก หลักต้องทำหนึ่งอย่างนี้ ถ้าเรารู้หนึ่งอย่างนี้ เราสามารถนำ pattern นี้ก๊อปแล้วก็วางทำเงิน หก หลักไปเรื่อยๆได้เลย Connecting the dot จับเงิน หก หลักด้วยหนึ่งอย่างนี้ คุณจะต้องต่อจุดมันเป็นคำที่สตีฟ จ็อบส์เขาใช้ต่อจุดความสำเร็จของเราด้วยการไลฟ์เรื่องการไลฟ์มันจะมาเป็นมาตรฐานของการขายของแล้ว เราจะต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆ การไลฟ์จะทำให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีสินค้าอะไร มีบริการอะไร สิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ เราจะต้องต่อจุดด้วยการไลฟ์หลายๆ ครั้ง ไม่ใช่การไลฟ์ครั้งเดียว คนที่ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ทำไมเขาออกมาไลฟ์ง่ายจังเลย ลองกลับไปนับดูเลยใช้ feed นับเลยนะ นับกันแบบหมัดชนหมัดเลย คนที่ตอนนี้มีตัวตนบนโลกออนไลน์เขาไลฟ์กี่ครั้ง ถ้าเรายังไลฟ์แค่หนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้ง มันน้อยไปค่ะ เพราะว่าอะไร คนที่ไม่เปลี่ยนตัวเองกำลังจะสูญพันธุ์ไป เขากำลังเข้ามาในโลกใหม่แล้ว ที่เมืองจีนเขานำเราไปแล้วนะคะ เขาออกมาไลฟ์ตอนที่โค้ชเยียไปโรบินสันใช่ไหมคะ ที่แผนกยีนเนาะเขาก็ไลฟ์ขาย เขาไลฟ์ขายตลอดเลย เขาไม่ได้เป็นโลกใบเก่าที่บอกว่า เออ เดี๋ยวคนจะมาเดินห้าง และเขาทำทุกวันด้วย ถ้าเรายังไม่ไลฟ์ต่อเนื่อง เรากำลังลดพลังตัวเองลงไป จนเป็นคนที่ไม่มีใครเห็นเราแน่นอน เพราะคนที่ไลฟ์ก็จะไปให้คนนั้นเห็น Facebook จะส่งคนนั้นไปเรื่อยๆ แต่เราเนี่ยจะถูกปิดการมองเห็น เพราะคุณไม่ยอมทำในสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานของโลกแล้วตอนนี้ไลฟ์ต่อเนื่องหมายความว่าอะไร เคยมีปฏิทินไหม แล้วเขียนว่าเดือนนี้จะไลฟ์กี่ครั้ง เริ่มวันไหน วันต่อไปคือวันไหน ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า คือวันไหน เคยแบบว่าสัญญากับตัวเองไหม ทั้งปีโค้ชเยียมีตารางที่แน่นอนนะคะ ตั้งแต่ที่โค้ชเยียตกลงกับตัวเองว่า เฮ้ย เราจะไลฟ์ครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่สองเมื่อไหร่สามเมื่อไหร่ในเดือนนี้ โค้ชเยียจับเงินหกหลักได้ตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ โค้ชเยียเลยบอกว่า เฮ้ย นี่เราไม่ได้ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย คนอื่นเขาไลฟ์มาสี่ปีห้าปี มันนานไปหรือเปล่า ยังเห็นคนออกมาไลฟ์น้อยมาก ที่ไม่ใช่แม่ค้าตัวจริงอะแต่แม่ค้าตัวจริงนี่คือแบบเขารู้ว่าสิ่งนี้แหละคือคุณค่า สิ่งนี้แหละคือโอกาสที่จะต่อให้เจอกับลูกค้าที่จะมาให้เราช่วยเหลือ ความสำเร็จคือการมีเป้าหมายชัดเจน มั่นคง แน่นอน รู้งี้น่าจะทำนานแล้ว ถ้าฉันตระหนักรู้เรื่องนี้ คนอื่นก็ต้องตระหนักรู้เหมือนกัน อยากจะบอกทุกคนจากใจมากๆนะคะ ไม่อยากจะให้มันผ่านไปอีก ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี สิบ ปี ก็ยังไม่ออกมาไลฟ์ ยังไม่มาฉวยโอกาสตรงนี้ มันต้องใช้ Online แล้ว ที่ต่างประเทศที่อเมริกาหลาย ๆ ประเทศอ่ะเขานำหน้าเราไป ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ คุณทุกคนมีสิทธิ์นี้อยู่ในตัวเอง พี่มาร์คเขาให้ไลฟ์ฟรีเนี่ยทุกคนเขาไม่เก็บตังค์เลย ก็ไม่ไลฟ์กัน ทิ้งทิ้งคว้างคว้างไม่เห็นค่าของเขา พี่มาร์คก็น้อยใจ เมื่อไหร่เราจะขอบคุณพี่มาร์คคะ เมื่อไหร่เราจะมาใช้สิทธิ์ของเราตรงนี้ สิทธิ์ฟรีๆที่เขาทำมาให้เราเนี่ย วันนี้เราต้องเริ่มละ ลองไปนั่งคุยกับตัวเอง ว่าเราจะไลฟ์ต่อเนื่อง ต่อจุดการไลฟ์ของเราจะไลฟ์วันไหนบ้าง การจับหกหลักไลฟ์ก็จะต้องไลฟ์ให้เงินเข้าด้วยโค้ชเยียนไลฟ์ยังไงให้ได้หกหลัก เราจะต้องมีอาณาจักรสินค้า นั่นหมายความว่าถ้าเรามาไลฟ์ไม่มีสินค้าหกหลักก็จะมาไม่ได้นะคะหกหลักเนี่ยจะมาจากการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ เวลาที่เราไลฟ์จะจับหกหลัก เราต้องมีสินค้าหรือบริการและมาบอกวิธีการใช้ มาบอกวิธีการใช้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่โค้ชเยียจะซื้อกล้องเนี่ยโค้ชเยียจะดูเลยว่าใครอะที่ไลฟ์หรือว่าทำวิดีโอที่สอนวิธีการใช้อย่างง่ายๆ เพราะว่าโอ้โหเมนูมันเยอะไปหมด จะถ่ายรูปทีนึงโอ้ยแบบต้องปรับอันนู้นปรับอันนี้ต้องกดอันนู้นอันนี้ คือมึนหัวตึ๊บเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโค้ชเยียจะดูแล้วว่าใครมีการไลฟ์ให้ความรู้ โค้ชเยียจะซื้อกับคนนั้น เพราะอะไร เพราะถ้ากูไม่รู้เรื่องกล้องเนี่ย กูต้องติดต่อคนนี้แน่นอน สำคัญมากๆ เราจะต้องออกมาไลฟ์สอนการใช้สินค้าหรือบริการของของเรา แล้วหกหลักจะวิ่งเข้ามาเอง นอนอยู่นะคะหกหลักก็วิ่งเข้ามานะคะชะชิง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 แบบนี้นะทุกคนนะ ตอนที่โค้ชเยียไลฟ์ใช่ไหมคะโค้ชเยียก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง เช่น หนังสือ หนึ่งร้อย เทคนิคจับแสนแรกเพราะไลฟ์มี checklist หนึ่งร้อย ข้อว่าเวลาที่เราจะไลฟ์ขายของเนี่ยคุณต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็จะมีไฟล์นี้ให้ด้วย มาจากประสบการณ์ตัวเอง บวกกับประสบการณ์ของคนที่ไลฟ์ทีหนึ่งได้ทีละแสนทีละล้านเขาใช้กันโค้ชเยียไปรวบรวมมาให้แล้ว หนึ่งร้อย เทคนิคอยู่ในแผ่นนี้แผ่นเดียวอธิบายแต่ละข้ออย่างละเอียดให้เรานำไปลงมือทำและมีสรุป หนึ่งร้อย แผ่นเวลาที่เรามาไลฟ์ดูว่าวันนี้ฉันจะเอาข้อไหนมาใช้ อันนี้เป็นวิธีการ train ตัวเอง ตรงนี้จะมี checklist ให้ มันจะทำให้เราสามารถเห็นตัวเองจากเลเวลหนึ่งไปอีกเลเวลหนึ่งได้ เคยฝึกตัวเองแบบนี้ไหมเคยมี checklist ในการฝึกทักษะใหม่ๆไหม การไลฟ์สดมันจะเป็นทักษะที่เป็นมาตรฐานโลกแล้วที่ทุกคนต้องมี ไลฟ์ขายของเป็นนะ ยอดต้องเข้าทุกครั้งที่เราพูด ปากเราพูดยอดต้องเข้ามานำไปลงมือทำได้จับหกหลักแน่นอน อย่าลืม key ก็คือต้องทำทุกวันด้วย มันจะต้องมีการฝึกฝนก่อนนะ เอาหน้าออกมากัน เอาหน้าของเราเนี่ยออกมาให้ทุกคนดู และใช้เทคนิคพวกนี้ในการ present สินค้าและบริการของเรา ผ่านการไลฟ์มันเป็นเทคนิคที่เราจะสื่อสารให้คนเนี่ยเขารู้ว่าคนคนนี้ช่วยเราได้เว้ย การไลฟ์คือการที่เราออกมาบอกให้คุณค่าผู้คนว่าเราช่วยเขาได้ ออกมาให้เทคนิคขั้นตอนวิธีการที่เขาสามารถทำได้เลยในตอนนี้ และถ้าอยากไปต่อก็ให้เราช่วยผ่านสินค้าหรือบริการของเรา นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยู่ในนี้นะคะ เทียบกับหกหลักแล้วโอ้โห มูลค่านะคะ เป็นการลงทุนเนาะหลายเท่ามาก ทักทีมงานไปได้เลยนะทุกคน ขอแค่โฟกัสหนึ่งอย่างนี้นะ มาจับเงินหกหลักกันปีนี้นะคะ